มันลิงเลย มันลิงเลย ดื่มน้ำเลยนะคะลูก
ปุ๊
อัพฟันซัฟ โชเลอร์ อ่าดื่มน้ำอีกหน่อยนิดนึงนะคะลูก
เอา
ไม่เอาแล้วเหรอคะ ทำไมอะคะ
อิ่ม อิ่ม
อิ่ม อิ่มแล้วค่ะ
ไม่อะไร
ไม่เอา <laughs> ไม่อร่อยเหรอคะ
ค่ะ
น้ำแอปเปิ้ลซัฟโชเลอร์ไม่อร่อยเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยเด็กหน่อยอีหยังบ่มากิน
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
ไม่อร่อยเลยเนาะลูก
แซ่บบุฟเฟ่ไม่อร่อย
แล้วอะไรอร่อยคะลูก แล้วอะไรอร่อยคะ
ข้าวอร่อย
ข้าว อร่อย ข้าวอร่อย
Nächster Halt,
ซับโชเลอร์ไม่อร่อยเหรอคะ
Oberwerk, Ausstieg links.
ค่ะ
เอ้ย
ข้าวแต่อร่อยนะ
ข้าวอร่อย ง่วงนอนหรือยังคะ วันนี้ใครเอาไอติมให้หนูกินคะ
แม่ดุน
อ้าว ไม่ใช่ลุงช้างเหรอ
ไม่ใช่ลูกช้าง
<laughs>
ลุงช้า
ลุงช้างเอาไอติมให้กินนะต้นทำกับข้าวให้กินใช่ไหมคะ
ง ใช่
เอ้ย
นันนะ
แล้วนันนะทำอะไร
นันนะทำกับข้าว
นันนะซื้อขนมให้กิน
นันนะทำกับข้าว
ลองดื้อดูสิ ไม่มีใครเลี้ยงแน่ ดื้อไหม ไหนทำหน้าดื้อยังไง ไหนทำหน้าดื้อยังไงคะ อือหน้าดื้อเลยนั่นน่ะหน้าดื้อไปจากกันใช่ไหม <laughs> เออนี่คือหน้าเด็กไม่น่ารักใช่ไหมคะ และและเด็กน่ารักทำหน้ายังไงนะ
อะไร
และเด็กน่ารักทำหน้ายังไงคะ
โอ้ย เชื่ออะไรวะ
เม็ดข้าวร่วงอะค่ะลูก อุ้ยแบะไม่เอาแล้วไม่กินแล้วไม่เอาของตกแล้วไม่เอาใส่ปากสิคะลูก
แม่
ไหนเด็กดื้อทำหน้ายังไงคะทำให้แม่ดูก่อน แล้วเด็กน่ารักทำหน้ายังไงเด็กน่ารักอะ <laughs> รู้มาก ตอนไหลที่สุด ตอนไหลที่สุด
ถ้าลองดูอย่างนี้สิ นะคะอย่างนี้สิ
แล้วเด็ก เออ ง่วงนอนแล้วใช่ไหมคะ
ยัง
ยังไม่ง่วงเหรอคะ
ยังค่ะ
ยังค่ะทำไมหูแดงคะลูก
หัวแดงก็คือแดง
หูแดงหูแดงไม่ใช่หัวแดงค่ะ
หัวแดง
หูไหนหูคะ นี่หูไหนหัว อ๋อโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
นอนที่บ้านเหนื่อย
นอนดีกว่าเหนื่อยไปทำอะไรมาถึงเหนื่อยคะ
มาหานานามาเหนื่อยเลย
ไปหานาแนทมาเหนื่อยเลย
เหนื่อยเลย มาหาเหนื่อยเลย มาหานานาเหนื่อยเลยก็นอนเลย
ก็นอนเลยนะคะ นอน
ความรักกับเด็กๆความรักกับเด็กๆ
อะไรนะคะ อ่าฮะ แล้ว
Nächster Halt, Rüsselsheim, Ausstieg rechts.
ง่วงนอนหรือยังคะเอาแล้วนอนทำไมลืมตาอย่างนั้นน่ะ หลับฝันดีนะ